หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่มีคุณภาพถูกและดีปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับผมนั่นก็คือพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้งานบริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน มีเกมให้เลือกเติมได้มากมาย เติมถูก เติมไว เติมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังมีเกม League of Legends Wild Rift ด้วยนะ เพียงแค่ใช้ Riot ไอ ดี เท่านั้น มีโปรโมชั่นเพียบ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับผมระหว่างการเติมเกมผ่านหน้า Clever Pay กับการเติมเกมผ่านหน้าเว็บเกม League of Legends Wild Rift จะเห็นได้ว่าเราสามารถประหยัดการเติมเกมได้ค่อนข้างเยอะเลย และการเติมผ่านเว็บนี้ทุกๆยอด หนึ่งร้อย บาท จะทำให้เพื่อนๆได้รับคอหนึ่งเหรียญนะครับ ไอคอตรงนี้จะสามารถเอามาเป็นส่วนลดให้กับการเติมในครั้งถัดๆไปได้ และถ้าเกิดนำโค้ดของผมไปใส่นะครับผมก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แล้วอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ เฮ้ยโยกาสวัสดีเพื่อนๆชาว WildRift ทุกคนกันด้วยนะครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกม League of Legends Wild Rift กันอีกเช่นเคย ก็วันนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำนะครับผมเกี่ยวกับความสามารถไอเทมหนึ่งชิ้นที่อาจจะมีเพื่อนๆบางคนนะครับผมที่เล่นเกม WildRift อยู่แล้วยังไม่รู้ถึงการทำงานของมันว่ามันทำงานยังไง ไอเทมชิ้นนั้นนะครับผมก็จะเป็นไอเทมประเภทสายเวทหรือสาย เอ พี นั่นเอง ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมไม่ค่อยมีคนนิยมออกกันสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าเป็นไอเทมที่ดีไหมก็จัดได้ว่าเป็นไอเทมที่ดีอยู่ แต่ว่าจะเป็นไอเทมจำเพาะสำหรับแชมเปี้ยนบางประเภทเท่านั้น ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังถึงความสามารถและการทำงานของไอเทมอย่าง Horizon Focus นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไอเทมชิ้นนี้มีความสามารถอะไร ก็มาเริ่มกันกับ stat พื้นฐานกันก่อนเลย จะให้พลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ให้พลังเวท แปดสิบ เจาะเกราะเวทอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เร่งสกิลบวก สิบห้า แล้วความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะอธิบายแบบง่ายๆ สั้นๆ ได้ใจความนะ ก็คือแชมเปี้ยนที่มีระยะสกิล ห้าร้อย หน่วยขึ้นไป ถ้าเกิดเราทำการใช้สกิลพวกนั้นโจมตีใส่แชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามจะทำการมอบ stack ให้หนึ่ง stack แต่ถ้าเกิดเป็นสกิลประเภท ซี ซี พวกล็อกขาหรือ stun จะทำการมอบให้สอง stack กับแชมเปี้ยนที่โดนสกิลของเรา และเมื่อศัตรูตัวนั้นโดน stack ชาร์จจากไอเทมชิ้นนี้ครบสาม stack stack อันนั้นจะระเบิดออกสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมแก่ศัตรูนะครับผม ก็จะเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับตัวที่มีสกิลระยะไกล ห้าร้อย หน่วยขึ้นไปนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของไอเทมชิ้นนี้กัน แชมเปี้ยนที่จะมาทำการแนะนำให้กับเพื่อนๆในวันนี้ก็เป็นตัวละครของ Lux นะครับผม Lux เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มี skill อ่าเป็นระยะไกลซะส่วนใหญ่เลย ซึ่ง skill เนี้ยไกลเกิน ห้าร้อย หน่วยแน่นอน ก็ถ้าเกิด skill นั้นเป็น skill ซี ซี จะมอบให้สอง stack ให้เพื่อนๆจำตรงนี้ไว้ แต่ถ้าเกิด skill นั้นไม่ได้มี ซี ซี ก็จะมอบให้แค่ stack เดียว skill ที่หนึ่งของลักนะครับผมเป็น skill ประเภทที่สร้าง ซี ซี โดยการล็อกขาศัตรู เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะเป็นการปา skill หนึ่งใส่ศัตรู อ่ะจะเห็นได้ว่าตัวของ dummy นั้นจะมี stack เพิ่มขึ้นมาสอง นี่แหละครับผมคือการทำงานของ Horizon Focus อ่ะอย่างสมมติถ้าเกิดผมใช้ skill สามกับ skill สองอ่ะ skill หนึ่งพร้อมกัน เดี๋ยวเราดูนะครับผม หนึ่ง ปุ๊บ อ่ะเห็นไหมว่าจะ stack นั้นมันจะกลับมา run ที่หนึ่งซึ่งนั่นหมายความว่า stack ของ Horizon Focus นั้นได้ทำการ สร้างความเสียหายระเบิดใส่ศัตรูไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการใช้ skill หนึ่ง ปุ๊บแล้วก็ยิง ulti ยิงไปทีนึง ปุ้มเห็นไหม stack มันจะแตกนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะเป็นความสามารถของไอเทม Horizon Focus นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ skill หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ให้ครบสามทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า stack มันจะชาร์จแบบไหน อืม หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งอ่ะเห็นไหม stack แตกไปแล้วก็มอบให้อีกหนึ่ง stack นี่ประมาณนี้เลย ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับไอเทมอย่าง Horizon Focus นะครับผม ก็ skill ซี ซี จะมอบให้สอง stack ถ้า skill ไม่มี ซี ซี ก็จะมอบให้หนึ่ง stack และพอครบสาม stack ก็จะระเบิดสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติม และ skill นี้ไม่มี cooldown นะ ถ้าเกิดเรา skill รัวแค่ไหนนะ stack ของ Horizon Focus ก็จะต่อเนื่องมากเท่านั้นนะครับ โอเค ทีนี้นะครับผมผมก็จะมาบอกถึงเงื่อนไข ระหว่าง skill ที่จะทำให้ไม่ติดความสามารถของ Horizon Focus ผมจะขอใช้ตัวละครอย่างคาตาลิน่าเป็นตัวทดสอบนะครับ ก็ถ้าเกิดเราอยู่ระยะกลางๆประมาณนี้ skill ประมาณนี้คือระยะประมาณ ห้าร้อย หน่วยขึ้นแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดเราทำการปา skill หนึ่งใส่นะครับผมมี dummy ตรงนี้ stack ของ Horizon Focus จะติดอย่างแน่นอนนะ นะเห็นไหม และทีนี้นะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าผมไปใช้ในระยะประชิดแบบนี้ ระยะไม่ถึง ห้าร้อย หน่วยนะ ผมจะทำการปามีดอีกครั้งหนึ่ง อ่ะจะเห็นได้ว่า stack ของ Horizon Focus นั้นจะไม่ทำงานนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผม skill นะครับผมของตัวละครที่จะออกให้กับไอเทมชิ้นนี้มาแล้วคุ้มเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เน้นระยะนะครับผมรักษาระยะห่างประเภทตัวอย่าง Aurelion Sol ก็ไม่น่าได้แล้วเพราะว่าทำการ rework ไปแล้วถ้าเป็น Aurelion Sol สมัยที่เลี้ยงดวงดาวเนี่ยคือเหมาะมาก ก็จะมีตัวของลักนะครับผมที่เหมาะตัวของซิกนะครับผมตัวของแบรนด์อะไรพวกนี้คือดีมากๆพวกตัวละครที่มีระยะ skill อยู่ประมาณแบบไกลๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นตัวละครที่ต้องเน้นเข้าไปคุกวงในอย่างตัวอย่างคาตาลีน่าอย่างเงี้ยอาจจะออกมาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะเรา ใช้ skill เนี่ยจะติดแค่ skill เดียว แต่ตัวของชุนโปก็น่าจะติดเหมือนกัน เพราะว่าเป็นการ warp จากระยะไกลเข้าไปประชิดศัตรู อ่ะเห็นไหม แต่ถ้าเกิดเราใช้ skill นี้ในระยะประชิด เห็นไหมครับว่า stack ของ Horizon Focus นั้นจะไม่ขึ้นนะครับ skill passive ก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะเห็นไหม อืม นี่ประมาณนี้เลยนะสำหรับความสามารถของ Horizon Focus แล้ว ulti ของคาตาลีน่าอันนี้ก็จะเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่อยากจะมาทำให้เพื่อนดู ก็การสร้างความเสียหายใส่ศัตรูใช่ไหมถ้าเกิดเราสร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่อง stack ของ Horizon Focus จะขึ้นแบบต่อเนื่องอย่างนี้ใช่ไหม อ่าใช่ไหมอ่ะทำไมมันไม่ขึ้นวะ นี่นะครับผม ปึ๊บ อยู่ในระยะประมาณนี้ อ่าฮะมันจะติด นี่ อ่า ประมาณนี้ ก็จะติดถ้าเกิดเราใช้จากระยะไกลขึ้นไป และทีเนี้ย มันไม่มี cooldown แล้วมันติดได้เรื่อยๆ แล้ว ulti ของคาตาลีน่านั้นอ่ะ เวลามันทำการสร้างความเสียหาย มันจะสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง มันจะสามารถติดความสามารถของ Horizon Focus ได้ไหม ซึ่งอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปลองกันนะ เดี๋ยวผมจะลองให้กับเพื่อนๆดูก่อนเลย ก็ผมจะเริ่มจากการใช้การโจมตีระยะประชิดก่อน ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ติดแน่นอน อ่ะ เห็นไหม ด้วยความเสียหายที่มันต่อเนื่องขนาดเนี้ย เพื่อนๆอาจจะมี content ในหัวแล้วว่าถ้าเกิด Horizon Focus นั้นออกให้ตัวกับตัวของคาตาลีน่าแล้วมันจะทำการสร้างความเสียหายแบบว่าติด stack รัวๆหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับผมให้เดินออกมานิดนึง นี่ระยะประมาณนี้คือติดแน่นอนนะครับผมสำหรับ Horizon Focus แต่จะติดแบบ stack มันจะขึ้นรัวๆไหมอันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนดูเอานะหนึ่งสองสาม ไม่ติดนะครับผม อันนี้คือระยะจะไม่ถึงห้าร้อยหน่วย เดี๋ยวผมจะขยับให้เพื่อนดูอีกนิดนึง น่ะ เห็นไหม อันนี้คือถึงระยะประมาณห้าร้อยหน่วยพอดีเป๊ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะ แต่ว่า stack ของ Horizon Focus นั้นขึ้นแค่ stack เดียวนะครับผม ก็ไอเทมชิ้นนี้อาจจะไม่เหมาะกับตัวละครอย่างคาตาลีน่าหรือพวกตัวละครที่มี skill ระยะประชิดซะส่วนใหญ่ตัวที่ต้องเข้าคุกวงในเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเลยนะครับผมเพราะว่าความสามารถของ Horizon Focus จะไม่ค่อยทำงานนะ ไปออกให้พวกตัวละครประเภทแบบ อ่าตัวละครระยะไกลๆดีกว่านะ ก็เดี๋ยวจะแนะนำให้แบบคร่าวๆนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแนะนำให้กับเพื่อนๆแบบคร่าวๆนะว่ามีตัวไหนบ้างที่สามารถออก Horizon Focus มาแล้วคุ้มนะครับ ตัวละครตัวแรกที่ผมจะแนะนำให้กับเพื่อนๆเลยก็คงเป็นตัวละครของ Lux นั่นเองนะครับ
Light it up.
ลักซ์เนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ skill ในการ burst เป็นชุดๆอยู่แล้ว การออก Horizon Focus มาเนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องของการรีด damage ให้สูงยิ่งขึ้นไปอีกนะ เพราะฉะนั้นการออกไอเทมชิ้นนี้มาเหมาะกับลักซ์แน่นอน ตัวละครของซิกนะครับผมซิกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เน้น skill ในการ poke ค่อนข้างรัวๆมากๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัว burst แบบลักแต่ว่าการออก Horizon Focus มาเนี่ยจะทำให้ตัวละครของซิกนั้นสามารถตอดและรีด damage ได้สูงมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดปล่อยให้เขาปา skill รัวๆใส่ใน teamfight เนี่ยติด stack Horizon ระเบิดเรื่อยๆเนี่ย เขาจะรีด damage ออกมาได้ดีมากๆนะ โอเลนาเนี่ยก็สามารถออกให้กับตัวของ Horizon Focus ได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ค่อย work เท่ากับ สอง ตัวที่ผมแนะนำไป ก็แต่ว่าด้วยความสามารถของตัวโอเลนาเนี่ยที่มี skill ในการ poke รัวๆอยู่แล้ว แล้วก็มี skill ซี ซี จาก ultimate อะไรพวกนี้ก็จะทำให้เรารีด damage จากความสามารถของ Horizon Focus ได้ดี เพราะฉะนั้นนะครับผมตัวเลือกของ Horizon เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับตัวละครของโอเลนานะครับ แต่ว่าอาจจะไม่แนะนำให้ออกเป็นชิ้นแรกๆนะ เพราะตัวของโอเลนานั้นใช้ mana ค่อนข้างเปลืองไปออกพวก key item อย่างพวก อ่าลูเดนหรือพวกตัวของ Archangel หรือจะเป็นสาย อาร์ โอ จี ก็ได้นะครับผม โอเคครับผมก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการแนะนำไอเทมอย่าง Horizon Focus กับ Champion แบบคร่าวๆว่ามีตัวไหนที่ออกได้ แล้วตัวไหนที่ออกมาแล้วไม่ work นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามชมกันนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ